ลักษณะนี้นะครับผม ก็ง่ายๆครับผม อ่าท่านครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ผม มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับผม ก็จะเป็น อ่าแท่นจับสว่านนะครับสว่านสว่านสี่หุนนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ MARATHON นะครับผมมีรับประกันด้วยนะฮะรับประกันหกเดือนครับ ก็ดูสินค้าราคาถูกๆแบบนี้ก็มีรับประกันก็ไปดูกันเลยฮะว่าข้างในเป็นยังไงครับผม นี่ครับ ในตัวกล่องก็มีใบรับประกันนะครับผม แล้วก็มีคู่มือนะครับผม อ่าตัวนี้ก็เป็นแกนนะครับผม แกนตัวนี้เป็นสแตนสแตนเลสอย่างดีนะครับ มีน็อตนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น คันโยกนะครับคันโยกมือจับตัวนี้เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ฐานนะครับผมฐานตัวนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับ อ่าสุดท้ายก็ชิ้นส่วนสำคัญก็คือ นี่นะฮะตัวจับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบเลยนะครับ อ่าแรกก็ใส่แกนนี้เข้าไปก่อนนะครับผม นี่ครับ ในตัวนี้ก็จะมี รูตรงนี้ให้ให้ให้เราสามารถยึดกับยึด ยึดน็อตให้มันแน่นอยู่กับพื้นได้นะครับผมนี่ครับ ก็ ฐานล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็จะมีน็อตตัวผู้ตัวเมียมาให้นะฮะ ตัวนี้ก็ปรับเข้าตัวนี้นะครับผม นี่ก็หมุนขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ครับผม ก็ล็อกตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับ เราจะเราจะเจาะระดับไหนก็ตั้งเลื่อนตัวนี้ได้นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ถ้าได้ระดับแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับผม ลองจับสว่านดูนะครับ เป็นสว่านสี่หุนมากิต้านะครับผม นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับผม ก็ง่ายๆครับผม อ่าถ้าลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าลิงก์ไว้ให้ติดต่อทางใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมติดต่อกันอ่าติดตามกันอีก คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ